สวัสดีครับ ผม Coach Golf ครับ ตอนนี้จะเป็นตอนที่ 2 ของ episode ที่ 9 ของผมนะครับ ซึ่งมีชื่อว่าประเด็นหลักๆ ที่มีการเข้าใจผิดในการเล่นกอล์ฟนะครับ ในตอนที่ 2 นี้ผมจะพูดถึงเรื่อง hand path หรือว่า grip path ซึ่งบางตำราก็เรียกว่า coupling point หรือว่า hub path นะครับ เป็นตัวเดียวกัน อีกอันหนึ่งก็คือจะพูดถึงเจ้า lag ในวงสวิงของเรานะครับ เช่นเคยครับ ท่านสามารถนำข้อมูลเหล่านี้เข้าไปปรับใช้ในวงสวิงของท่าน ไม่ว่าท่านจะมีรูปแบบการสวิงรูปแบบใดก็ตามครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ Grip Path กับ Hand Path มีลักษณะแทบจะเป็นตัวตัวเดียวกัน แต่ถ้าพูดกันถึงเทคนิคจริงๆ ต่างกันเล็กน้อยครับ แต่ว่า Grip Path จะถูกใช้อย่างแพร่หลายกว่า นักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ก็จะใช้ Grip Path เป็นตัววัดและประเมินผล ทีนี้ไอ้เจ้า Grip Path เนี่ยมันตำแหน่งของมันจะอยู่ที่ตรงนี้ครับ ตำแหน่งจะอยู่ตรงกลางระหว่างมือของเราสองมือที่มาบรรจบกันเมื่อเราจับ grip ไม้ จะอยู่ตรงกลาง นั่นคือ grip path ครับ เรามาดูกันว่าเจ้า grip path ที่มีลักษณะที่ถูกต้องควรจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกก็คือเจ้า grip path ของเราทุกคนนะครับ ไม่เป็นวงกลมแน่นอนครับ ถ้าพูดถึงลักษณะเนี่ยท่านน่าจะเห็นภาพเลขตัว U มากกว่านะครับ แต่ว่าไม่เชิงทีเดียวนะครับ แต่ว่าจะไปในแนวนั้นมากกว่า ซึ่ง grip path ของแต่ละท่านจะมีลักษณะเฉพาะเจาะจงและแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับรูปแบบการสวิงของท่าน ฉะนั้นมันจะไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะใกล้เคียงกันได้ เจ้า grip path ตัวนี้ครับ เป็นตัวควบคุม outward movement outward movement คือตัวนี้ครับ เมื่อเรา back swing แล้วก็ down swing ลงมา เห็นไหมครับว่าหัวไม้ของเราเนี่ยจะอยู่ห่างจากตัวไปเมื่อเรา down swing ตัวนี้แหละครับเรียกว่า outward movement อันนี้คือใกล้ตัว อันนี้คือออกไปข้างนอก ถูกไหมครับ ข้อดีของ outward movement คืออะไรครับ ข้อดีของมันคือช่วยในการ line up for impact หรือช่วยในการจัดเตรียมหน้าไม้เพื่อเข้าปะทะลูกอย่างถูกต้องนะครับ ฉะนั้น outward movement มีข้อดีนะครับ แล้วก็เกิดขึ้นอยู่ในวงสวิงอยู่ดี สิ่งที่น่าสนใจก็คือจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ต่างหาก ต่อไปครับข้อ 2 ก็คือหลายท่านอาจจะคิดว่าไอ้เจ้า grip path เนี่ย เมื่อ down swing เนี่ยควรจะเพิ่มความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อที่เข้าไปปะทะลูก และ grip path ควรจะมีจุดที่สูงสุดหรือว่าตำแหน่งที่เร็วที่สุดอยู่ที่ขณะปะทะลูก ซึ่งจริงๆแล้วผิดทั้งสองกรณีครับ อย่าลืมนะครับ จุดประสงค์ของการสวิงไม้ของเรา ก็คือการส่งพลังงาน ที่เกิดจากร่างกายของเราที่กระทำในการสวิง ซึ่งรวมไปถึงการใช้ประโยชน์จากการที่เราอยู่ที่พื้นนะครับ หรือว่าที่เขาเรียกกันว่า ground force reaction ส่งพลังงานเหล่านั้นไปยัง sweet spot ของหัวไม้ของเราครับ เพื่อที่อะไรครับ เพื่อที่จะให้ sweet spot ของเราเข้าไปปะทะลูก ในระนาบ แนว และมุมที่ถูกต้องและมีความเร็วสูงสุดขณะปะทะลูกถูกไหมครับ ฉะนั้นเจ้า sweet spot ตัวนี้นะครับจะเดินทางเร็วที่สุดในขณะปะทะลูก ดังนั้นการกระทำที่ท่านนักกอล์ฟพยายามจะ ให้ grip path หรือว่าให้มือมันเพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆ เป็นการต่อต้านสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นครับ นะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าตัว line up for club face เนี่ยก็จะเป็นองค์ประกอบอีกองค์ประกอบหนึ่งที่ช่วยในการส่งพลังงานที่เราเกิดจากการกระทำของเราเนี่ยส่งไปทางหน้าทางไม้ในการปะทะลูกให้เราสามารถ control หรือว่าควบคุมทิศทาง ของลูกได้นะครับ เข้าใจแล้วนะครับว่า hand path grip path มีลักษณะเป็นยังไง ประเด็นที่ 3 ครับ และจุดสูงสุดของ hand path กับ grip path ควรจะอยู่ที่ไหนครับ จากข้อมูลที่ได้มาใน สำหรับโปรใน PGA Tour นะครับ จุดที่ grip path จะมีความเร็วสูงสุดจะอยู่ในระดับนี้ครับ ระดับประมาณสะโพกหรือหน้าขาขวาเนี่ยประมาณตรงนี้ครับ นั่นคือจุดที่ grip path ควรจะมีความเร็วสูงสุดแล้ว ซึ่ง make sense ครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อเราสวิงไม้เนี่ย เจ้าไม้ตัวนี้จะมีน้ำหนัก มากขึ้น 20-30 เท่าเลยถูกไหมครับ ฉะนั้นไอ้เจ้าเนี่ยจะทำงานเป็นลูกตุ้ม ฉะนั้นการที่เราส่งพลังงานทั้งหมดไปเช่าตัวนี้ให้ไปปะทะลูกเนี่ย น่าจะเป็นวิธีที่ น่าจะฟังแล้วถูกต้องมากกว่าการที่เราจะไปเพิ่มความเร็วที่มือ เพราะว่ามือเราไม่ได้เกิดการปะทะลูกอยู่ดี ถูกไหมครับ ทีนี้เราเข้าใจเรื่อง hand path กับ grip path แล้ว เรามาทำความเข้าใจกับเรื่อง outward movement กันนิดหนึ่ง เพราะว่ามีหลาย ๆ ท่านที่เข้าใจผิดกับการ outward movement นะครับ นึกว่ามันไม่ดี การ outward movement นะครับ แบบนี้ หลาย ๆ คนจะเรียกว่าการ cast หน้าไม้หรือการโยนหรือว่าการ throw หัวไม้ออกไป ซึ่งมันจะส่งผลให้ท่านมีการ release หน้าไม้ 1 มากกว่าปกติบ้างละหรือว่า 2 มีการ flip ข้อมือบ้างละหรือว่าการหักพับของข้อมือในลักษณะนี้บ้างละ ซึ่งจริง ๆ แล้วถ้าจะถามผมว่าเป็นสิ่งดีหรือไม่เป็นสิ่งดี เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในวงสวิงอยู่ดีครับ แต่เพียงแค่ว่าสิ่งที่ผมห่วงคือมันเกิดขึ้นที่ตำแหน่งไหนมากกว่า ถ้าเกิดการหักพับข้อมือหรือการ flip ข้อมือเนี่ยหรือว่าการ release อะไรเนี่ย เกิดขึ้นหลังปะทะลูก ก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดขึ้นก่อนปะทะลูกเมื่อไหร่ อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ท่านนักกอล์ฟไม่ได้ตีลูกได้ตามระยะที่ต้องการ แล้วก็ไม่สามารถที่จะ control ทิศทางของลูกได้มากนักนะครับ ฉะนั้นมันเกิดขึ้นอยู่ดี แต่เกิดขึ้นเมื่อไหร่ นั่นคือเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า ฉะนั้น เราเข้าใจกันแล้วนะครับว่า outward movement เนี่ย ไม่ได้เป็นสิ่งที่ไม่ดีซะทีเดียว เกิดขึ้นอยู่ดีครับ ทีนี้เราจะมาพูดเรื่องสุดท้ายกันก็คือเรื่อง lag เพราะว่าหลายๆท่านนักกอล์ฟหลายๆท่านคิดว่าการรักษาองศาหรือว่า lag ให้หัวไม้เนี่ยอยู่หลังเรามากๆใน downswing เนี่ยจะทำให้เราตีไกลขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่เป็นอย่างนั้นครับ ถามว่าไอ้ตัว lag เนี่ยทำให้ตีไกลจริงไหมส่วนหนึ่งครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับรูปแบบวงสวิงของท่าน ซึ่งหลายๆคนมีลักษณะรูปแบบวงสวิงต่างกัน ฉะนั้นเราอย่าไปตามเซอร์จิโอกาเซียหรือว่าคนที่มี lag เยอะๆนะครับ เพราะว่าร่างกายเขาแข็งแรงกว่าเราไม่รู้กี่เท่า อีกอย่างหนึ่งก็คือรูปแบบการสวิงของเราต่างกันแล้ว ของเขาต่างกับเราครับ ฉะนั้น เรามาดูกันว่าไอ้เจ้า lag เนี่ยถ้าเราพยายามทำแบบนี้เนี่ยมันจะมีผลเสียอะไรกับเรา ซึ่งจริงๆแล้วในระดับกอล์ฟในระดับทั่วไประดับนักกอล์ฟปานกลางเนี่ย การ lag น่าจะส่งผลเสียมากกว่า ส่งผลดีให้เรานะครับ อันดับแรกที่มันจะส่งผลเสียให้เราก็คือ รัศมีวงสวิงของเราจะแคบลงนะครับ ก็คือเมื่อเราพยายามจะ hold lag เห็นไหมครับ รัศมีของเราจะเข้าใกล้ตัวมากขึ้น มันจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับไม้ที่สั้นๆครับ แต่เมื่อไม้มันยาวขึ้นเนี่ยนะครับ swing arc หรือว่ารัศมีวงสวิงมันกว้างขึ้นเนี่ยแล้วเราไปพยายามจะแคบมันลงเนี่ย แล้ว loft มันก็เริ่มคือองศาของหน้าไม้มันจะเริ่มชันขึ้น มันจะเกิดปัญหาครับ มันจะไม่ค่อยเกิดปัญหากับเหล็ก 9 หรือ pitching wedge อะไรครับ มันจะเริ่มเกิดปัญหากับเหล็ก 6 เหล็ก 5 เหล็ก 4 รวมถึงไฮบริดแล้วก็ wood นะครับ ฉะนั้นอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ท่านตีไม้ยาวๆไม่ดี อันที่ 2 ก็คือ การ tilt หรือว่าการเอนของร่างกายของเรา เมื่อท่านพยายามจะ hold lag การ tilt จะเป็นลักษณะนี้ครับ จะ tilt กลับไปข้างนี้ ซึ่งการ tilt ไปในลักษณะนี้ มันอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ท่านนักกอล์ฟตีแฟตนะครับ หรือว่าตีลูก ตีหลังลูก ฉะนั้นไอ้เจ้าพยายามรักษาองศา lag อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยตีลูกแฟตก็ได้นะครับ เพราะว่ามันทิวมากเกินไปครับ ไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ไม่ทิวเลยนะครับ แต่อะไรที่มากไปมันก็จะส่งผลไม่ดี ถูกไหมครับ ระดับที่ 3 คือความซับซ้อนของวงสวิงจะมีมากขึ้น วงสวิงเราควรจะมีอะไรครับ ควรจะมี back swing transition หรือว่าช่วงที่เปลี่ยนทิศทางของไม้ แล้วก็ down swing ถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเราไป worry หรือว่าไปให้ความสำคัญกับ lag เนี่ยมันจะกลายเป็นว่า back swing transition hold lag down swing จะทำให้วงสวิงของเราซับซ้อนมากขึ้น อีกอย่างหนึ่งเลยครับ การที่เราจะ hold lag ได้ในระดับหนึ่งเนี่ยนะครับ ความสามารถหรือว่าความแข็งแรงของร่างกายเราก็ต้องมีระดับหนึ่ง ฉะนั้นแต่ละคนจะสามารถ hold lag ได้ต่างกันนะครับโฮได้มากต้องแข็งแรงมากโฮได้น้อยก็แข็งแรงลดลงไปนะครับ อันดับที่ 5 นี่ก็สำคัญครับ ถ้าเกิดพูดถึงฟิสิกส์นะครับ Newton law บอกไว้ว่า ไอการที่เราพยายามจะ hold lag มากๆเนี่ย ก็คือเราก็ต้องใช้แรงส่วนหนึ่งในการ hold lag นั้นไว้ ทีนี้ไอแรงที่เรา apply หรือส่งไปในการ hold lag เนี่ย มันก็จะไปยิ่งไปส่งผลให้การเกิด outward movement หรือว่าการ cast หรือว่าการ throw ไม้เนี่ย เกิดขึ้น เร็วและมากกว่าปกติครับ ฉะนั้น การทำ lag เนี่ย มันก็จะเป็น act เหมือนกับปฏิกิริยาแล้วก็ปฏิกิริยาถูกไหมครับ มันเกิดการกระทำแล้วก็ผลของการกระทำของมันเนี่ย จะทำให้เราไม่ได้เกิดผลดีกับเรามากมาย เพราะว่าเมื่อเราพยายาม hold lag มากๆ ไอ้นี่ก็พยายามมันก็จะเกิดขึ้นเร็วขึ้น นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายเลยนะครับ เวลาเรา hold lag มากๆเนี่ยหน้าไม้มันจะเปิดมาก ทีนี้หน้าไม้เปิดมาก ท่านก็ต้องรู้สึกว่าท่านจะพยายาม release หน้าไม้เพื่อจะตีให้ลูกให้ตรงออกไปถูกไหมครับ ซึ่งมันจะทำให้ยากในการ control ลูก และจากประสบการณ์ของผมที่ได้แลกเปลี่ยนกับนักเรียนของผมที่ได้รับการปรับปรุงวงสวิง จากการมีความคิดที่ว่าพยายามจะ hold lag เนี่ย เมื่อผมให้เขา hold lag น้อยลง เขาจะบอกผมเป็นคำเดียวกันว่าเขารู้สึกว่าเขาตีดีขึ้นจริง แต่ เขาไม่รู้สึกว่าเขา release หน้าไม้เหมือนเมื่อก่อน ซึ่งมันก็ make sense ถูกไหมครับ เพราะว่าหน้าไม้มันไม่เปิดเหมือนเมื่อก่อน ฉะนั้นเขาไม่มีความจำเป็นที่เขาจะต้อง release หน้าไม้ขนาดนั้น ถูกไหมครับ ฉะนั้นเนี่ย อันนี้เป็นจุดสำคัญนะครับของนักกอล์ฟหลาย ๆ คน เพราะว่าถ้าเกิดนักเรียนเหล่านั้น หน้าไม้ไม่เปิดหรือว่าไม่พยายาม hold lag มากขนาดนั้น เมื่อหน้าไม้ไม่เปิดมากแล้วไปพยายาม release ไปเลยเนี่ยเหมือนเดิมเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าเขาแก้ปัญหาหนึ่งไปสู่อีกปัญหาหนึ่งถูกไหมครับ หัวใจของการสอนกอล์ฟมันอยู่ตรงนี้ครับ มันอยู่ตรงที่ว่าท่านนักกอล์ฟหลาย ๆ ท่านควรจะรู้ว่า จริงอยู่ที่เมื่อเข้าไปหาโปรหรือเข้าไปหาครูสอนกอล์ฟเขาจะแก้จุดที่สำคัญที่สุดที่เขาคิดว่าอันนี้แหละเป็น key เป็นจุดที่สำคัญที่จะต้องแก้ไขเป็นอันดับแรก แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าเมื่อแก้จุดนี้แล้วทุกอย่างจะเกิดขึ้นดีเป็นตามลำดับไม่ใช่นะครับ การเรียนกอล์ฟที่ถูกต้องหรือว่าการทำความเข้าใจกับสิ่งพวกนี้ที่ถูกต้องคือ ในเมื่อเราไม่ hold lag หน้าไม้เราไม่เปิดมาก เราไม่จำเป็นต้อง release มากขนาดนั้น ฉะนั้น วงสวิงเราก็มีความซับซ้อนน้อยลงถูกไหมครับ ฉะนั้นไม่ใช่ว่าเมื่อเราแก้นี้แล้วเราจะตีลูกได้เลยไม่ใช่นะครับ มันจะเกิดว่าอ๋อเมื่อเราทำแบบนี้ เราก็จะได้ไม่ต้องทำแบบนี้ เมื่อเราไม่ทำแบบนี้วงสวิงเราก็ง่ายขึ้น มันก็เลยทำให้ความซับซ้อนมันน้อยลง และทำให้เราสามารถสวิงได้สม่ำเสมอมากขึ้นถูกไหมครับ นั่นคือ ปัจหัวใจหลักที่ท่านจะต้องเข้าใจก่อนว่าการแก้ไขวงสวิงก็คือการที่ทำให้เราชดเชยวงสวิงน้อยลง นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าไอ้เจ้า lag ที่ถูกต้องมันควรจะเป็นยังไงครับ จริงๆแล้ว ผมเคยพูดเรื่องนี้ไว้ที่ episode ที่ 2 ถ้าท่านผู้ใดยังไม่ได้ชมเข้าไปชมย้อนหลังได้ใน Facebook Fanpage ของผมนะครับ แต่ว่าผมได้พูดว่าในลักษณะช็อตทั่วไปที่เราต้องการจะตีลูกตรงไปเนี่ย นะครับ เมื่อเรา backswing แล้วเนี่ยการ downswing ของเราเนี่ยสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นอันดับแรกในช่วง downswing นะครับ ก็คือ มือของเราจะต้องถูก drop หรือว่าลดระดับลง แต่ว่าลดระดับในระนาบเอียงนะครับ เดี๋ยวจะทำมุมนี้ให้ดู ลดระดับในระนาบนี้ไม่ใช่ลดระดับระนาบตรงลงมานะครับ ผมถึงใช้คำว่าภาษาอังกฤษคือ vertical drop on an inclined plane ก็คือการ drop มือลงมาในระนาบที่เอียง จะต้องเกิดก่อนที่ไหล่ของเราจะ rotate ไปได้ครับ สำคัญนะครับ ถ้าท่านนักกอล์ฟที่ hook หรือว่า slice เนี่ยฟังอยู่ นี่เป็นข้อที่สำคัญมาก แต่ว่าการ turn ไหล่ก่อนที่มือจะ drop ลงมาเนี่ย จะมีผลไปทางด้าน slice มากกว่า hook นะครับ แต่ว่าเกิดขึ้นได้เหมือนกันครับ ฉะนั้น กฎของมันก็คือ เมื่อเรา drop มือลงมาแล้วก็ turn มันจะเกิดขึ้นต่อเนื่องและทันทีนะครับ ไม่ใช่ว่า drop มือลงมาขนาดนี้แล้วค่อย turn ไม่ใช่ ก็คือเราจะรู้สึกว่าเมื่อ drop แล้วเราก็ turn ได้เลยนะ สังเกตให้ดีครับว่า เมื่อเราทำแบบนั้นแล้วเนี่ย องศาเราจะรักษา lag ของเราไว้ได้ในระดับหนึ่งแล้ว แล้วสังเกตไหมครับว่ารัศมีของวงสวิงเราก็จะคงที่ นั่นเป็นการรักษา lag ที่ถูกต้องมากกว่านะครับ ทีนี้ เมื่อท่านนักกอล์ฟทำความเข้าใจกับสิ่งสิ่งนี้แล้ว เราเข้าใจมากขึ้น เราก็ปรับปรุงวงสวิงให้เราดีขึ้น แล้วเราก็สามารถลดสกอร์ของเราได้มากขึ้นถูกไหมครับ แล้วคราวหน้าครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องได้พูดไว้ว่า ไม้ยาวๆมีปัญหาใช่ไหมครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่อง release point เพราะว่า จุดที่เราจะต้อง release หน้าไม้เนี่ยของแต่ละไม้ของไม้แต่ละประเภทเนี่ย มันอยู่คนละจุดกันนะครับ ฉะนั้นคราวหน้าผมจะมาพูดเรื่อง release point ว่าไอการรักษาองศา lag เนี่ยมันจะมีผลอะไรกับ release point เราจะมาดูกันว่าแต่ละไม้จุด release มันควรจะเป็นยังไงนะครับ แล้วเรามาเจอกันคราวหน้าครับ อย่าลืมนะครับ กลไกเป็นตัวฝึก จิตใต้สำนึกเป็นตัวทำ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ